รื้อฟื้นความทรงจำนะจ๊ะ แกะสลัก อันนี้คือจะเละเทะตุ้มเป๊ะหมดเลยแกะมะนาวนะคะ แกะมะนาวแล้วเราจะไปตากแห้ง รื้อฟื้นความทรงจำนะคะ เคยเรียนมาตั้งแต่สมัยทำงานโรงแรมเนาะ ก็ นี่ สมัยเรียนทำงานโรงแรมก็ไปเรียนแกะสลักมากับเชฟนะคะ เนี่ยก็เลยแบบว่า ไม่ได้แบบทำนานมาก ไม่ได้ทำนานมากแล้วว่าลืมแล้ว เละหน่อยหนึ่ง มันจะแบบว่าเละๆตุ้มเปะนิดนึงนะจ๊ะ แกะสลักมะนาวแล้วเราจะไปตากแห้งไว้นะคะ ตากแห้งให้มันแบบหอมๆหอมหอม คือเป็นดอกอะไรไม่รู้ <laughs> ยังไม่เสร็จนะคะเดี๋ยว เมื่อก่อนทำงานโรงแรมอยู่เป็น reservation นะคะ แล้วเสร็จทีเนี้ย คือหลังเลิกงานเนี่ยเราจะไม่เลิกงานนะ พอหลังเลิกงานเสร็จเลิกงานประมาณ5โมง เลิกงานประมาณ5โมงเย็นนะคะ แล้วเราก็จะแบบว่าไปขอเชฟ ด้วยความที่แบบว่าเราอยากเรียนรู้เราอยากเป็นอะไรเงี้ยเราก็ไปขอเชฟไปเรียนกับเชฟนะคะ ขอให้เชฟสอนนะคะ เชฟเขาก็ใจดีเนาะ เชฟใจดีมากเลย แล้วเขาก็แบบสอนให้เราเลิกงาน 5โมงเย็น แล้วเสร็จทีเนี้ยเราก็ไปเรียน5โมงแล้วมีรถรับส่งถึง2ทุ่ม รถรับส่งโรงแรมเนี่ยถึง2ทุ่มเราก็เรียนจาก5โมงถึง2ทุ่ม แล้วก็กลับพร้อมรถพนักงานเลยนะคะ แล้วก็ รอกลับรถพนักงาน แล้วก็เรียนประมาณ5 5 6 7 8 ประมาณ3ชั่วโมง4ชั่วโมงประมาณนี้นะคะ เราก็นั่งเรียนนั่งแกะไป เรียนกับเชฟในโรงแรมนั่นแหละ เขาใจดีเขาก็สอนให้ ก็เราก็ได้เรียนรู้มานิดหน่อย <laughs> แต่เชฟอะเขาแกะสลักเก่งมาก แล้วแบบว่า คือเราเห็นแล้วเราอยากเรียน เราอยากเป็น เราอยากทำได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วเสร็จทีเนี้ย คือมันก็ทำได้แต่มันไม่ได้เก่งเนาะ เราก็ต้องแบบรื้อฟื้นความทรงจำนิดนึง มันก็ลืมไปบ้างแล้วเนาะ เราก็ ไม่ได้ทำนานมาก กี่ปีแล้วอะตั้งแต่สมัยทำงานโรงแรมตั้งแต่ 5 6 6 7 ปีอะ6-7 ปีแล้วนะคะ ตั้งแต่ย้ายมาสวีเดนก็ไม่ได้ทำเลย เละ เละจ้า <laughs> สภาพ